สิบหกบาท โอ้โห รางวัลเมกะเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าบาทนะ หมุนสุดท้ายมาหรือเปล่าอ่าได้อยู่ คูณโอ้โหเก้าร้อยเก้าสิบอ่ะ ตัวคูณเราน่าจะเยอะด้วยแล้วตัวแพงลงด้วยนะ รางวัล super mega หนึ่งพัน
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Noah อีกแล้วนะ วันนี้ Noah มาอยู่ในเกม Battleground Royale นะ เป็นเกมจากค่าย พี จี นะ Noah พกทุนมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยสำหรับวันนี้นะ จะมาเล่น auto ทีละ สิบ หมุนนะคะ Noah เดิน bet ไปที่ ห้า บาทละกันเบาๆเนาะ เปิดเทอร์โบอีกแล้วจ้า อ่ะ เดิน bet เอ้ย ไม่ใช่ auto ไปที่ สิบ หมุนนะ โอ้โห scatter scatter เข้าเฉย โอ้โห เข้าแบบ เข้ามาไวแบบนี้ไม่รู้ว่ามันจะแบบ จะจ่ายให้หรือเปล่านะ อ่า สวย โอ้โห จ่ายอยู่นะ จ่ายมาเบาๆ ยี่สิบเจ็ด บาท เรา bet แค่ ห้า บาทนะ โอ้โห ปืน สวย โอ้โห มีวายขึ้นตั้งสามตัวแต่ไม่มีตัวไหลเฉยเลย สวย ดอกนี้ โอ้โห เต็มแผง สองร้อยเจ็ด บาท สวยนะเนี่ย รางวัลเมกะ สองร้อยเจ็ด บาท ก้อนแรกของเราเลยนะ อ่า สวยจ้า ดอกนี้ คูณห้าเข้าไป ยี่สิบ บาทเบาๆนะ รางวัลก้อนโต หนึ่งร้อยสิบห้า บาท หรือว่าวันนี้มาดีนะเนี่ย ทุนน้อยนะเนี่ย วันนี้ โชคช่วยเพราะว่าเข้าฟีเจอร์นะ จริงๆเลยเกมนี้ สวย เออมา ไหลต่อหรือเปล่า สวยคอมโบต่อที่ ยี่สิบเจ็ด บาท รางวัลก้อนโต หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท หมุนสุดท้าย มาหรือเปล่า เออมา ได้อยู่ เบาๆ แปด บาท เบาๆที่ แปด บาทนะ อ่า โอ้โห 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 มา เออ สวยๆ โอ้โห คอมโบสวยมาก หรือว่าวันนี้ออโต้เราจะมาดีหรือเปล่าเนี่ย เราอาจจะ ออโต้ทีละสิบหมุนเองนะคะพี่ๆ พอ เวลาแบบ มันไม่แตกจะได้เบรกทันนะ เออ สวย โอ้ดอกนี้คูณสิบเอ็ดแล้วปะ สิบ โอ้โห สูงสุดที่คูณสิบนะ รางวัลเมกาสองร้อยหกสิบบาท สิบเอ็ด มันยังไม่คอมโบไงเมื่อกี้ หมดไปแล้ว สิบหมุนบวกมา แปดร้อยหกสิบเจ็ด บาท เราเอาทุนมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะพี่ๆ อ่ะ ขอโดดเบ็ดไปที่ ยี่สิบ เลยละกันนะ มันน่าจะมาดีนะวันนี้ สวย เกมใหม่ พี จี วันนี้คือ เอ้ย ไม่ใช่วันนี้ ตอนนี้คือมาเป็นดอกเห็ดเลยนะ คือมาแบบรัวๆ มาแบบ มาบ่อยมาก เกมใหม่ สวย เบาๆไป สามสิบสี่ บาท โอ้โห scatter ขาดไปตัวเดียวนะ ไปอีก สิบ หมุนแล้วกัน ยังไม่ได้กำไรจาก bet ยี่สิบ เลย อ่า โอ้โห อื้อหือ เราเข้า feature ไปด้วยแหละเมื่อกี้อะ ไปอีก สิบ หมุน มันก็เลยแบบไม่ค่อยจ่ายหรือเปล่า อ้าว วายมา เบาๆไป มาอีก สวย ดอกนี้คูณไป หกสิบแปด บาท พยาบาลมาดอกนี้ หนึ่งร้อยแปด บาทเลยนะ อ่า เริ่ม อื้อหือ scatter ขอเข้าอีกรอบได้ไหมล่ะ ขออีก โอ้โห แต่เก้าไหลสวย เข้าไปได้ไหมล่ะ โอ้โห สวย สวยนะเนี่ย เคไหล มา โอ้โห เอยังไหลต่อ โอ้โห scatter สี่ตัว scatter ตั้งสี่ตัวเลยนะ โอ้โห อ่า เบาๆไป เก้า บาท ดอกนี้อีก ยี่สิบ เอ้ย สี่สิบสี่ บาท สวยนะเนี่ย อ่า โอ้โห ดอกนี้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทเลย ดอกนี้อีก สี่สิบเก้า บาท ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เราได้ scatter ตั้งสี่ตัวนะคะ รอบนี้ scatter คือเข้า เข้า เข้าง่าย เออ วันนี้เข้าง่าย ไม่ได้เข้าบ่อยเนาะ หรือว่าเข้าบ่อย รอบนี้คือรอบที่สองแล้วนะ ที่เข้าอ่ะ สวย คูณแปดไปจ้า โอ้โห วาย อ่า ได้อยู่ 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 เออ สวย ขอปังๆนะรอบนี้อ่าโอ้โหดอกใหญ่ตัวแพงลงอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาท ไหลต่อไปดอกนี้เจ็ดสิบแปดบาทไวมาขึ้นอีกสองร้อยหกสิบหกบาท โอ้โห รางวัลเมกะเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าบาทนะ หมุนสุดท้ายมาหรือเปล่าอ่าได้อยู่ คูณแบบโอ้โหเก้าร้อยเก้าสิบอ่ะ ตัวคูณเราน่าจะเยอะด้วยแล้วตัวแพงลงด้วยนะ รางวัล super mega หนึ่งพันห้าสิบเจ็ดบาท รางวัลรวมอยู่ที่สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าบาท โอ้โห ลองไปทำตามกันได้นะ หมุนทีละสิบนะ หมุนทีละสิบแล้วค่อยปรับ bet แต่เมื่อกี้ Noah เข้าฟีเจอร์ไง ก็เลยได้ทุนมา มา มาปั้นต่อ Noah ก็เลยโดดเป็น bet ยี่สิบบาทนะ แล้วเข้าฟีเจอร์อีกรอบหนึ่ง เออ ปังอยู่นะสำหรับเกม Battleground Royale Noah จะเรียกว่าเกม พับจี นะ <laughs> พับจี ของ พี จี เด้อ ใครที่อยากไปลองก็ลองไปลองกันได้นะสำหรับ เอ่อ auto สิบหมุนเนาะ work ไม่ work ยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะจ๊ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Noah หน่อยนะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าจ้า ว่า Noah จะทำเกมไหนนะ